แต่ว่าเปลี่ยนออกแล้วห้ามเปลี่ยนเข้า
หนึ่งแมตช์เปลี่ยนได้5คนนะครับหนึ่งแมตช์เปลี่ยนได้5คน ครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มครับผู้ตัดสินสงกรานต์อินคำ
นั่นแหละ ตอนนี้กำลังคู่นี้ แยกสนามต่อไปก็ไหลเลยนะ สนามหนึ่งก็แถบนี้แหละสนามสองก็ไปข้างหลัง
เอาตัวโบ้ยืน ตัวโบ้ยืนริมๆหน่อยได้ไหมเนี่ยบังกล้องพอดีเลยเนี่ย โอ้โห
โบโบ โบอยากออกกล้องนะ
อยากออกเสือ ครึ่งแรก0-0ครึ่งหลังเริ่มนะครับ12ปีสนามธงสีแดง สีเหลือง ผู้ตัดสินต้องการอินคำให้ทางฝั่ง ทีม
ตัวมันใหญ่จริงวะเนี่ย
ห้าเซียน
ที่เรียนกัน
เล่นฟรีคิกครับ
ของเต้เราเนี่ย เติ้ลเป็นประตูอะ อ๋อเดี๋ยวนี้ เออ โอ้ตัวมันโตวะเดี๋ยวนี้
ครับโอ้ติดกำแพงครับ
มหนึ่งอะ ลูกคิมอ่ะอ๋อ เล่นได้
ติดหมายเลข7พรภาคแก้วทุ่งครับ ได้แต่มุมอีกครั้งทั้งฝั่งเทศบาลลานกระบือ 12 ปี
ใส่ลูกใน อ้อเลยวะ มีอิทธิพลเยอะนะไอ้คนชอบบอลดังๆเลยนะ
เปิดมาข้ามฟากไม่มีใครฝั่งนี้
ได้
หมายเลข3เทศบาลลานกระบือได้ครับธีรพลภูแก้วสองไปแล้วโอ้โหนี่ สกัดผิดเหลี่ยมนิดเดียวโดนซ้ำ โดยหมายเลข10นะครับ สมบูรณ์สุขมีครับ ทำประตูให้ทีมเทศบาลลานกระบือขึ้นนำ5เซียนไปแล้วครับ
โดนไอ้สตง แดดที่มันร้อนจริงนะเนาะ
เซียนได้บอลทั้ง กราบขวายิงไกลไม่ได้ตัวอ้าวเกือบไปครับตรงนี้ โอ้โห
มีบอล ยิง
เปิดไปหน้าประตูลูกนี้โอ้ยข้ามคานครับ เทศบาลกระบือเปิดไปโอ้โหนี้ทันไหมหมายเลข 9
แต่เท้าเล่นได้ แต่ก็เด็ก
บวรดิษฐ์บดีรัตน์ไม่ทันครับตรงนี้ เริ่มเกมกันใหม่ครับทางฝั่งทีม5เซียน
แต่โดนเหยียบห้ามโทษ
เปิดมาหน้าประตูตรงนี้
ไม่รับผิดชอบ
ต่อไปถึงมือสาวประตูครับ พัฒนศักดิ์สงไข สงชัยหรือสงสัย โดนตัดได้ครับห้าเซียน ห้าเซียนยังทันอยู่ไหมล็อกหลบมา ห้าเซียนชัยนรงค์เรืองอยู่ชัยนรงค์โดนแย่งไปแล้วครับชัยนรงค์ โดนสกัดออกไปได้ เทศบาลลานกระบือได้ทุ่มครับ อ้าวโดนห้าเซียนโมงออก โดยดุลเดชจันทวงศ์ครับ ดุลเดชจันทวงศ์ตวัดเข้าเปิดเข้ากลางมา ตัดได้ที่ปฏิเวศ โอ้เปิดแรงไปครับตรงนี้ อ๋อตรงนี้ห้าเซียนเปิดมาติดอ้าว
อะไรพวก
สกัด ออกไปได้ครับตรงนี้ เทศบาลลานกระบือได้ทุ่มครับธีรพลภูแก้วทุ่มไป เปิดเข้ามาหน้าประตูไม่ได้ครับออกเส้นหลังไปลูกตั้งแต่จะเครื่องเขตประตู ของทางฝั่งทีมห้าเซียน เปิดมา
เตะได้กันวะเนี่ย
ไม่ผ่านวรวุฒิเนื้อไม้ครับอ้าวห้าเซียนจับได้ครับยิงทันทีครับแม่
แต่บอลนั่งกันเลยนะ
ทันไหมลูกนี้ปฏิเวศจันทคู
เจ็บป่ะอ๋อไม่เจ็บ ยิงแล้ว
เปิดไปลูกนี้เทศบาลลานกระบือ มีการฟาวล์เกิดขึ้นครับ เป็นฟรีคิกครับทางฝั่งเทศบาล ลานกระบือเสื้อสีเหลือง สนามธงสีแดงครับรุ่น12 ปี ครึ่งเวลาหลัง สีเหลืองนำอยู่ครับ1-0ฟรีคิกของเทศบาลลานกระบือ สีแดงห้าเซียน ห้าเซียนในกระเด็กท้องถิ่นบึงมาแล้วครับ ยิงโอ้โหลูกนี้ ซัดไกลครับ
ครับคู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับ ไร้นามกับเทศบาลตำบลช่องลม 12 ปี สนามที่ 1 สนามที่ 2 นาทองคำซิตี้พบเด็กวังจูเนียร์รุ่น 12 ปีทั้งคู่ต่อไปครับ
ทำไปพรวดไปซะ มีลูกกลมๆด้วยนะเลย
อ๋อ
ดูปองเลยดูปองเลยคิดเป็นปีใหม่มันมีแล้วเลยอะ ตรงนี้ไม่ต้องมาแล้วนะไม่ใช่ ไม่จับไม่จับ
เทศบาลลานกระบือได้บอลทาง
ตรงนี้ก็ไม่ต้องมาจริงอะ
ธีรพลภูเก้าโดนสกัดออกไปได้ กิติชัย ฤทธิ์วิสา
รีบนี่สองอันเลยไง3 อาทิตย์เลยไงรีบแบบ เปลี่ยนไปหมดก็ดีเนาะเปลี่ยนไปตลอด
ธีรพลภูแก้วทุ่มไปโดน โหมดสกัดออกไปอีก ในทุ่มอีกครั้งทั้งฝั่งเทศบาลลานกระบือครับ
ไอ้ออฟเอาไอ้ว่าไม่รู้
ธีรพลภูแก้ว
ไอ้ออฟอะ ออฟธนาคารอะ มันเล่นยากเสียมโอ้โห เล่นมันเล่นไง ดีดบ้างอะไรอุ้ยดีดบ้างอะไรบ้างมันชอบเล่นกันเนี่ย
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งห้าเซียนเปิดมากลางสนาม
ไม่แต่ที่ไหนแล้ว
โดน สมบูรณ์สุขดีสกัด เอาห้าเซียนไม่ได้ครับลูกนี้โดนทำฟาวล์อีก
บิ๊กเก็บแก้วดิ ไอ้ของเราเนี่ยเน็กไอ้ปื้ม
เดี๋ยวกระจายกูว่าไม่เคยกินนั่นแหละ
ปื้มเก็บดิ
กึ่งยิงกึ่งเปิดโอ้โหเกี่ยวเสาแรกไปครับ
แต่เนี่ยดี
ถึงเวลาหลังครับ เข้ามาสู่ช่วง ตอนท้ายเกมแล้วยังนำอยู่ครับสีเหลืองเทศบาลลานกระบือสีเหลืองสนามสีแดง สีแดงนี่ทีมห้าเซียนครับ สนามนอนรุ่น6 ปีครับโกคนสีน้ำเงินสีเหลืองเทศบาลลานกระบือ พูดต่อไปฟังโฆษกสนามประกาศด้วยนะครับ
นาทองคำซิตี้ 12 ปีครับ ถ้ามาแล้วขอมาแจ้งที่กองอำนวยการด้วยครับ นาทองคำซิตี้ 12 ปี หลังจากจบคู่ที่กำลังแข่งขันอยู่นี้นะครับ ทีมไร้นามกับทีมเทศบาลช่องลมนะครับ ด้านทิศตะวันออกด้านห้องสมุดนะครับ 12 ปีชาย ส่วนทางทิศตะวันตกด้านริมถนนรั้วโรงเรียนนะครับรั้วหน้าโรงเรียนก็เป็นนาทองคำซิตี้กับเด็กวังจูเนียร์นะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ
ฝั่งฝั่งประตูไปนิดนึง
นักกีฬาพร้อมแต่ ไม่ทราบทีมนาทองคำมายังครับ บางลาดหนีมาแข่งครับคุยป้อมเทวดาจูเนียร์ หนีมาแข่งนี่แหละกระบือนะครับ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
วงเล็บดารนานุกูลนะครับ หนีมาแข่ง
อ่า
โอ้อันนี้เป็นโค้ชหรือเป็นโจรเนี่ย
แต่ไม่ใช่โกมินนะครับ
ทำไมมาแซวอะไรผม อ่า
หนีมันหนีมาเที่ยวอะไรตีนะ
ดูแบบสมมติ
นาทองคำซิตี้ครับ นี่มาไกลเลยครับถิ่น อะไรครับเคยเรืองวิทย์ไฟถิ่นวังชะโอน ผู้ช่วยดิดมาแล้วกำลัง คุยป้อมมายังครับเทวดาจูเนียร์ หลังจากจบ 12 คู่นี้นะครับจะขึ้นด้วย 15 ในช่วงนั้นก็จะมีพิธีเปิดนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงนะครับ ซึ่งให้การสนับสนุน เป็นอย่างดีเสมอมา ในทุกๆปีนะครับ ท่านนายกน้อยประโยมได้มองเห็นความสำคัญของ เยาวชนและประชาชนในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ สุขภาพดี ไม่มีสิ่งเสพติดเข้ามามั่วสุม นะครับ แล้วก็อยากให้เราทุกคนได้รักกันสามัคคีกันมีความสามัคคีมีน้ำใจ นะครับก็จัดให้เล่นทุกปีนะครับ
ไปสวยครับลูกนี้หมายเลข7โอ้โห พรเทพแก้วทุ่งครับ
โดยกำหนดให้ทางบึงบานนะครับเป็นโรงเรียนดำเนินการจัดการแข่งขัน ซึ่งท่านดร.จรัญ พโยงหรือว่าผอ.ของเราเนี่ยได้ให้ ความสำคัญในเรื่องนี้ เป็นระดับต้นๆนะครับอยากให้พวกเราได้ มีส่วนร่วมแล้วก็เข้ามาแข่งขันกัน นะครับ
ทีมไร้นาม ก็เป็นว่าสนามนี้หมดเวลาการแข่งขันผลก็คือว่า
ไร้น้ำพบเทศบาลช่องลมครับนี่ด้านนี้วอร์มเข้าไปนั่งดู
ทีมเสื้อสีเหลือง
ทำไมโค้ชโก้แก้เกมไม่ได้เลย
เทศบาลลานกระบือก็ชนะทีมห้าเซียนไปได้
นี่ด้านนี้ ผมก็ไปทางนี้
ได้
1-0 ครับ
ด้านนี้ครับ
เพิ่งจะนัดแรก
คุยต้มไม่ทราบคุยต้มมายังครับ
มาแล้วมาแล้วคุณป้อม
ถ่ายรูป